ครับทุกคนวันนี้ อยู่กับช่องเดอะคิดปาร์ตี้นะ วันนี้เราก็จะมา พาทุกคนไปดูสิ่งก่อสร้างกันเย่ๆวันนี้เราจะไปดู สิ่งก่อสร้าง เพื่อนๆชาวต่างชาติก็แล้วกันมา เรามาดูอันนี้กันบ้างมา เอาอะไรดี อันนี้กว่าทุกคน อยากไปแบบเร็วๆเลยนะทุกคนคือวันนี้จะเอาเยอะๆไปเลยมา ว้าวสวยจังเลยอ่ะ จะบอกนะว่ามันสวยมากเลยทุกคน เฮ้ยร้านสวยอ่ะ เฮ้ย 100 เต็ม 100เลยทุกคนมาอันแรกยังสวยอยู่เลยอ่ะ เอออันแรกสวยอุ้ยห้องครัวก็ปรับแต่ง อันนี้สวยเลิศมาก ปะต่อไปขอไลค์หน่อย เดี๋ยวเราจะไปอันต่อไปเลยนะขอเอาเป็น โมมิจิทาวปะคราวนี้อ่านถูก ก็ไปดูจากคนอื่นมาแล้วก็อ่านเลยนะ อันนี้อยากมาดูเฉยๆนะอันเนี้ย เข้าไม่ได้เหรอเข้าทางนี้ใช่ไหมโอเค เข้ามาทางหน้าต่างเลย เฮ้ยเข้าทางหน้าต่างไม่ได้เราตัวเล็กเกิน ตัวเราใหญ่เกินหน้าต่างมันเล็กแล้วพูดเราตัวเล็กเกินทำไม นี่สวยอ่ะ วันนี้แต่งตัวเข้าธีมมากเลยและน่ารักมากด้วย คลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบอกก่อน เฮ้ย มันง่ายเกินไปว่ะ ดูแล้วก็เสร็จพอดีเดี๋ยวเขาพุ่งไม้ อันนี้คือมีคู่รักมาเอาเพื่อน ไปเราไปดูอันต่อไปดีกว่าแป๊บนะขอสำรวจก่อน ตรงนี้มีสระเล็กๆด้วยโอเคมา เราจะไป อ่ะเอาอันนี้ก็แล้วกันเนาะแต่เป็นภาษา ญี่ปุ่นหรือเกาหลีอ๋อ หอนาฬิกาสร้างการลงยิมเลยดีกว่า สร้างการสนาม ที่อันจริงมันสวยมาก โอเค ว้าย เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย ทึม สูงมากทุกคน โอ้ยตอนนี้เด็กคิดจะเมื่อยขาอยู่แล้วสูงอะ สงสัยตรงนี้มันยังไม่จบนั่นไงว่าแล้วว่ายังไม่จบฉลาดมาก ยังไม่จบโอ้ยยังไม่จบ สงสัยเราขึ้นมาชั้น แล้วทุกคน ชั้น18ชั้น18คือสูงแล้วนะชั้น30ก็สูงชั้น อ๋อถึงแล้วทุกคน น่ากลัว มันก็น่ากลัวอยู่นะ ชั้นแต่ละชั้นมันดูแบบ ว้าวว้าว โอ้ โอเคเสร็จแล้วมา เฮ้ยมันเป็นแบบยาเขียวขจีอะไรแบบเนี้ยไรเลยชอบ Japanese วิ สำเนียงอ่านไม่ออกทุกคนมา อย่างที่บอกไปอ่านไม่ออกนะอังกฤษอ่ะ อ้าว What that อ๋อมันเป็นตึกจำลองที่เขา สร้างมาอ๋อ รู้แล้วเป็นเมืองเล็กๆก็งงจน what that มันคืออะไรเลยนะทุกคน อันนี้เป็นแค่ตึกจำลองโหหลอกคนก็ได้หรอมันดีร้านอะไร ครีม อ่านไม่ออกไม่ต้องอ่านทุกคนไป อันนี้เป็นร้านขายของ เล่นเกมคือตกใจทุกทีเลยนะทุกคนตกใจว่าจะมีคนมาเฮ้ยร้านเนี้ยได้ไหนก็กว้างตกแต่งได้เลยนะ นี่นะจะลองฮะ เกมมันเป็นเกมญี่ปุ่นนะจ๊ะ เปลี่ยนนะจ๊ะเป็นจาพานิสนะจะลองเลยนะจ๊ะ สวยอยู่ ต่อไป ซาลอนใช่ไหม อยู่หน้าโบสถ์เลยนะ ซาลอนก็เคยมาแล้วนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ย คือมาได้เลยเฉยๆโอ๊ย อะไรเนี่ยทำไมที่นั่งตัดผมมันเยอะเหลือเกิน ไป ผู้หญิงก็ตัดผมได้ใช่ไหม ผู้หญิงตัดผมได้โอเค ทำไมนั่งไม่ได้เอานั่งได้ ตัดผมให้หน่อยสิผมเรายาว เป็นโพนี่ทอลแล้วนะอ่านไม่ออก คือผมยาวๆแบบนี้มันอ่านอะไรเด็กคิดไม่เข้าใจ อ่ะมันดูรีบมากเลยนะวันนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้มันแบบเร็วมากเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เร็วเกิน ร้านไอศครีมแต่ร้านไอศครีมไม่เหมือนบ้านคนจนมากเลยนะแต่มันก็สวยอยู่ อ่ะไอศครีมมีแค่นี้สงสัยเราต้องไปต่อแล้วแหละ ขอมาดูรสชาติก่อนมารสแรกก็จะเป็นรสนม รสอะไรเนี่ย แล้วก็สีเหลือง รสมิ้นท์ รส What is rose รสสตรอเบอรี่รสองุ่นเกลียโอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้สวยอันนี้ ของครีมสวยอันนี้ไอติมสายรุ้งก็มานะทุกคนอันนี้คือไอติมสายรุ้งแน่เลยมา ก็ ก็ดูบ้านจนหมดเวลาไปแล้วแหละเรียบร้อยมา โอเคทุกคน ไปอันต่อไปดีกว่า เอาเป็นอะไรต่อดีอ่ะ อันนี้ดีกว่าแฟนตาซีอะไรเนี่ย หา สร้างอยู่กลางเขาเลยนะ ตัวเองสร้างอยู่กลางเขา อันนี้ตกแต่งใหม่ปะเนี่ย ไม่เคยเห็นหลังคาตรงนี้เลยหรือว่าเขาอัปเดต แน่เลยทุกคนมาอัปเดตแหละเชื่อเขาอัปเดต เฮ้ยโอเคชมได้แค่นี้แหละมันเร็วเกิน เร็ว มันเร็ว That's เร็ว ว้าว เต็มเลย What else มา เราจะไปอิงกะลู ไอกะลู จำไม่ได้แล้วอ่านอิงกะลูเป็นนะแต่อีกคำหนึ่งจำไม่ได้แล้วอ่านยังไง ต่อไปอันนี้คือเตียงนอน โอ้ รู้แล้วเป็นบ้านแบบอย่างนี้ใช่ไหม บ้านแบบอุโมงค์หิมะ มา มีที่ต่อยมวยด้วยนะกระโดดเข้ามาแบบนี้ก็ง่ายสิครับเป็นอะไร ช่วงนี้คือ ป่า เป็นห้องอะไรก็บอกไม่ถูกนะมันผสมกันนะ ห้องนอนเข้าทางไหนเข้าทางนี้มีห้องนอนหลายชั้นเหลือเกินนะ ว้าอันนี้สวยทุกคนชั้นนี้สวยมาก ชั้นนี้บอกเลยสวยจริง เดี๋ยวอีก2หลังดีกว่าทุกคน อันนั้นเดี๋ยวอีก5หลังก็พอเพราะว่าวันนี้ไปเร็วๆเลยเราจะไปแบบเยอะๆเราจะเอาเป็น อันนี้ยังไม่เคยไปใช่ไหม โอ้มัน อยู่ที่เดิมนี่แหละ ต้องถามมากอยู่ที่เดิม มา Apple เป็นแบบศูนย์รับเลี้ยงเด็กอะไรแบบนี้ให้เด็กเขามาเรียนกัน มา ถ้าเด็กคิดเข้าไปอยู่ในนี้ของจริงคือต้องทำตัวเป็นเด็กนะแต่ถ้าใคร โตเป็นแบบผู้ใหญ่ขึ้นมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้แล้วไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้จักรยานก็เล็กด้วย จริงๆตัวอวตารในเกมก็มหาลัยอยู่แล้วแหละโอ๊ยกระโปรงออกกระโปรงเลย ผู้ชายขับได้นะแต่ผู้หญิงห้ามขับนะทุกคนผู้หญิงตอนขับเราต้องใส่ กางเกงเท่านั้นนะ เรากระโปรงยาวก็ได้แต่ไม่ได้แหละ บุ๊กสโตนอีกอันนี้แหละ อันสุดท้าย สร้างตรงไหนเนี่ย ข้างบ้านโอ้ ตรงนี้เขาให้เราเข้าไปได้ไหม ลองหน่อยสิ เข้าไปได้ไหม โดนหลอก โอเค เฮ้ยสวยอยู่นะ อาจริงตรงนี้สวยมากชอบตรงเนี้ยชอบให้บ้านแบบมีแบบเนี้ยมันสวยทุกคน บ้านไหนกินไม่ค่อยมีเลยก็อยากให้มันมีบ้างนะ มังนะ ควร เฮ้ยอันนี้ดีอะเปียโน ตื้อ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  แล้วนะสามารถนั่งได้ไหมไม่เป็นไรเราสร้างเปียโนแทนก็ได้ เปียโน เราจะมาตื้อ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 กันนะทุกคนนะ ตื้อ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  อ่ะเปียโนเกะกะไป โอ้โห สวยนี่เป็นแบบนั่งอ่านหนังสือ มาเรามาปิดตรงนี้เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และช่องเด็กคิดปาร์ตี้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า